เพื่อนบอกว่าเอ้ยส่งมือขึ้นมาเขาบอกมือเขาไม่ว่าง เขากำถุงขยะจ้ะเขากำถุงขยะไว้
อคติ
อดีตจ้ะ
อดีต
เขียนว่าอดีตจ้ะอดีตนี่มันกลับหัว <laughs> มันสลับกันจ้ะเขากำอดีตอดีตที่คนเคยเอาเปรียบคนเคยกลั่นแกล้งคนเคยโกงอะไรต่างๆหรือว่า
นะคะ
สารพัดเรื่องอ่ะเงินเดือนไม่ขึ้นก็กำอยู่อย่างนั้นเองจ้ะหุ้นตกก็กำอยู่งั้นเองแชร์ล้มก็กำสารพัดเรื่องเลยซื้อหวยไม่ถูกก็ยังจะกำอยู่อย่างนั้นเองก็เลยทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อืม
ทิ้งจ้ะทิ้งพวกขยะในใจ ขยะในใจทิ้งออกให้หมดแล้วใจมันจะเบามันจะโปร่งมันจะโล่งถ้ามือเรามัวแต่ไปกำสิ่งที่มันไม่ได้เรื่อง เวลามีสิ่งดีๆมามันไม่มีมือที่จะไปรับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทิ้งไอ้สิ่งไม่ดีไปแล้วก็เตรียมมือไว้รับสิ่งดีๆก็แล้วกันตื่นปุ๊บก็ยิ้มปั๊บพรุ่งนี้
พรุ่ง
กลางคืนก็ยิ้มปั๊บ
พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้นิดนึง
โอเคจะเอาท่องคาถาเลยจ้ะ คาถาก่อนนอนจ้ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ต้องดีกว่าวันนี้
ต้องดีกว่าวันนี้
นิดหนึ่ง
นิดนึง
แล้วก็ยิ้มหลับแล้วพอตื่นปุ๊บยิ้มปั๊บท่องคาถาตอนเช้าวันนี้
วันนี้
ต้องดีกว่าเมื่อวาน
ต้องดีกว่าเมื่อวาน นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง นี่ละจ้ะ
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยเจ้าค่ะวันนี้พระอาจารย์ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทำความดีต่อไปแล้วก็มีวิธีการในการเจริญสติรู้ซื่อๆไปที่จะเพียรมีสติระลึกรู้อยู่กับกิเลสต่างๆที่อยู่กับเราแล้วก็เป็นพยามารแล้วก็มีวิธีในการที่จะอยู่กับพยามารได้อย่างเป็นผู้ที่ชาญฉลาดโดยใช้วิชาของพระพุทธองค์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะและในโอกาสอันนี้โยมขออนุญาตเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆทุกคนได้กราบขอบพระคุณและกราบลาพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะเพื่อนๆน้อมจิตนะคะน้อมกายวาจาใจนะคะสวดลาพระพุทธลาพระอาจารย์พร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์วันนี้โยมขออนุญาตกราบลาเจ้าค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะกราบอนุโมทนาบุญด้วยมากๆนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสได้อยู่แล้วก็ฟังธรรมมาเจริญกุศลร่วมกันนะคะอย่าลืมนะคะพระอาจารย์ฝากไว้นะคะเพื่อนๆยังจำได้ไหมคิดดีพูดดีทำดีคบเพื่อนดีแล้วก็ไปที่ดีนะคะคิดดีพูดดีทำดี คบเพื่อนดีแล้วก็ไปที่ดีนะคะก็เป็น 5D ที่เราเพียรฝึกไว้แล้วก็พระอาจารย์ก็ฝากไว้เรื่องของการยอมนะคะก็ยอมอย่างผู้มีปัญญาชาญฉลาดเรื่องไหนที่ยอมได้เพื่อเป็นการลดละกิเลสของเราเราก็ยอมนะคะแล้วก็ไปไหนมาไหนอย่าพกอิฐพกฤทธิ์ไปพอพกอิจฉากับฤทธิ์คือริษยาไปเนี่ยชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุขนะคะไปไหนมาไหนก็เพียรเจริญสติเข้าไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็พระอาจารย์ก็ยังบอกอีกว่าในเรื่องของถ้าเราแย่งกันถูกก็จะทุกข์ตลอดชีวิตถ้าเราแย่งกันผิดชีวิตจะมีความสุขนะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่พระอาจารย์ได้ฝากไว้ให้กับพวกเราได้ฝึกแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆค่ะและกี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่9กับ10กิ๊กจะไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์พาเพื่อนๆเจริญกุศลนะคะเพราะว่าติดงานแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเดี๋ยววันที่11มีนาคมนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวขออนุญาตเรียนบอกเพื่อนๆนิดนึงว่ากิ๊กได้เชิญแขกรับเชิญท่านไหนไว้บ้างนะคะวันที่11มีนาคมเราจะพบกับน้องหยวน Dragonfly นะคะที่อยากจะขออนุญาตฝากเพื่อนๆนิดนึงค่ะช่วยไปกดติดตามใน Account ของน้องหยวนนะคะชื่อซุปเปอร์หยวนซุปเปอร์ภาษาอังกฤษค่ะ SUPER แล้วก็ YUAN นะคะซุปเปอร์หยวนเพื่อให้น้องหยวนเนี่ยมียอด follow ของผู้ติดตามได้เกิน 1,000 คนน้องหยวนจะได้แชร์ Account ของน้องหยวนนะคะเปิดหน้าคุยกับกิ๊กได้นะคะในวันที่11 มีนาคมเผื่อเพื่อนๆจะได้มีโอกาสแล้วก็ช่วยแชร์ฝากให้ช่วยไปกดติดตามนะคะเพราะว่าน้องหยวนเนี่ยไม่เคยเล่น TikTok เลยเพิ่งจะมาสมัคร TikTok เพราะว่าจะต้องมาไลฟ์สดแล้วก็ได้มาเจอกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ส่วนวันที่13มีนาคมนะคะเราก็จะพบกับพระอาจารย์ประนอมนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดจักแดงนะคะซึ่งท่านก็จะเมตตามาให้ธรรมทานแล้วก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็วันที่14มีนาคมนะคะก็จะพบกับน้องมาดีแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะน้องมาดีกลับมาจากอเมริกาแล้วนะคะกลับมาเยี่ยมคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีโอกาสพบกับน้องมาดีแล้วก็คุณแม่ในวันที่14มีนาคมนะคะก็เรียกว่าเดี๋ยวหลังจากที่ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆในวันที่9กับ10มีนาเนี่ยเดี๋ยวเราก็เจอกันไปยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้กราบอนุโมทนาบุญด้วยมากๆนะคะแล้วคืนนี้ก็อย่าลืมหลับไปพร้อมกับใจที่มีแต่รอยยิ้มนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอกัน9กับ10เพื่อนๆก็อย่าลืมเจริญกุศลในทุกๆวันด้วยนะคะแล้วยังไงวันที่11มีนาคมเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ